สวัสดีนะครับ วันนี้ซากานะซัง มาในทีมมืดๆทึมๆนะฮะ ก็ทำสำเร็จแล้วนะสำหรับตู้ riparium นะครับ เปลี่ยนเป็นตู้ riparium นะครับ คือตอนแรกมันเป็นตู้อโรวาน่าตู้ใบนี้เป็นฝาตะแกรงเนาะเราก็เลย ทำที่ครอบมาไว้แทนฝาตะแกรงนะฮะแล้วก็ทำเป็นบานเลื่อนกระจกเลื่อนเปิดปิดได้นะฮะ ให้เราสามารถปลูกไม้ เป็นพวกไม้เลื้อยนะครับให้รากแช่น้ำได้นะครับ ก็ได้อารมณ์อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เอาไอ้เจ้านั้นออกไปแล้ว ห้องอ้อยนรกสตรอเบอรี่เรโอปีนัทนะฮะ ให้มอเกษตรไปนะ ไม่รู้เป็นไงบ้าง ไม่รู้ไปไล่ฟัดชาวบ้านบ้างแต่ส่วนมากมันไม่ยุ่งกับปลาเล็กนะครับ ส่วนมากชอบฟัด ปลาหมอ กับปลาเทวดา <laughs> โหดแต่ก็เตือนไปแหละนะครับว่าโหด คือมันอยู่กับปลาใหญ่อย่างนี้มันไม่มีแผลเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน นะที่ต้องเอาออกไปเพราะว่ามันกินบัวนะฮะมีบัวในตู้นี้ก็เลยต้องเอาออกไม่งั้นบัวเราก็จะไม่ขึ้นนะ ให้ดูนะครับว่า มีรากต้นไม้แช่น้ำแล้ว อันนี้ เป็นต้นปริศนา จริงๆไม่ปริศนาหรอกเพียงแต่ว่าชื่อวิทย์ยังไม่ทราบนะครับ จริงๆเขาเรียก Philodendron SP ปาปัวนิวกินีอะไรเนี่ยแหละนะฮะ ชื่อสามัญเขาเรียกยามาสกิคัตสึล่านะฮะ คือใครเห็นตู้อามาโน่นะฮะที่บ้านนะครับตู้อาจารย์อามาโน่ที่บ้านตู้อันตั้มตู้ใหญ่ ก็ไอ้ต้นนี้แหละนะฮะที่ขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยแหละนะฮะไอ้ต้นนี้เนี่ยแหละนะครับ ส่วนอันนี้พลูทองใบยักษ์เก็บมาจากหน้าบ้าน พอดีเพื่อนญี่ปุ่นให้มานะยามาสกิคาซึล่านะครับ ทำใบน้ำได้ด้วยนะยังไม่ได้ลองทำใบน้ำอันนี้เอามา แช่น้ำอย่างเดียว ยังไม่ได้ลองทำใบน้ำ เขาบอกให้ตัดยอดไปปักในน้ำได้เลยเดี๋ยวใบมันจะเล็กลง ก็เห็นในบล็อกคนญี่ปุ่นก็เลี้ยงน้ำกันเยอะอยู่นะครับ แต่เรายังไม่ได้นี่เขาบอกอย่าไปปีนกำแพงบ้านนะ ใบโคตรใหญ่เลย ใบใหญ่จริงขอบอก ปลาดูมีความสุขขึ้นนะครับเพราะว่า เวลากินอาหารแรงนี่ไม่เข้าไปติดตะแกรงแล้ว โล่ง โล่งโจ้ง เรามีบัวไต้หวันเขียว อยู่2อัน ซึ่งมันยอดมันโดนแท้ไปเพิ่งจะงอกใบกลับมาใหม่ รอดแล้วเพราะว่าไอ้ปลาเวนนั่นไม่อยู่แล้วนะครับ มีคนรับไปดูแลแทน อันนี้เป็น ทรอปิคอล การ์นะครับ ไม่ใช่ alligator นะ คือตอนแรกมันก็เป็นจุดแบบที่เขาขายกันตอนนี้แหละนะครับแต่เลี้ยงไปแล้วเดี๋ยวบางตัวมันก็ดำแบบนี้แหละนะฮะ ไอ้ที่เห็นที่เขามาขายเนี่ยมันจะมีจุดๆนะ คือตอนแรกมามันก็มีจุดนะ เนี่ยจุดมันก็ยังอยู่นะที่ท้ายมันเนี่ย นะ แต่มันเป็นปืด จุดที่เวลาท้ายตัวมันจะเป็นปืด มันก็มีอ่ะเพียงแต่ว่าจุดมันก็เลยกลายเป็นดำๆขึ้นมาแทน เวลามันแก่นะครับ เลี้ยงมาหลายปีแล้ว เลี้ยงมาจะเป็น10 ปีแล้วเนี่ย เลี้ยงมานานเลี้ยงมานาน ใกล้จะ10 ปีแล้วนะครับถึงแล้วดิ2015 2005ก็10 ปีแล้วแหละนะ นานนานอยู่ แต่หางก็โดนอาโล กัด <laughs> ขาดนิดนึงนะครับ บางทีก็ทะเลาะกัน ใส่ขอนแล้วปลาไม่ตกใจเหรอปลาไม่ว่ายชนเหรอ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันไม่ได้ตกใจมันไม่ได้ว่ายชนแต่มันไม่ได้เป็นทุกตัวนะ วันแรกอ่ะเอาขอนลงไปวางมันก็ตกใจไม่กล้าว่ายพอวันรุ่งขึ้นนะมันว่ายลอดเข้าออกเข้าออกสนุกมัน คือปลามังกรนี่ ต้องบอกว่าตัวนี้มัน ง่ายมากนิสัยดีนิสัยง่ายนะครับ มีอะไรใหม่ปุ๊บปรับตัวให้เข้ากันได้ อย่างที่เคยเลี้ยงมามันไม่เคยอยู่กับตู้ไม้น้ำใช่ไหมแล้วเอาไม้น้ำไปวางในตู้ มันกัดทิ้งนะแต่ตัวนี้ไม่สนมีขอนมาว่ายไปชนเจ็บไหมก็ไม่ว่ายรู้ว่ายหลบได้ไม่งี่เง่า คือมันแล้วแต่ตัวแล้วแต่ดวงนะครับ คือปลาใหญ่มาเราบอกไม่ได้ว่ามันจะปรับตัวได้ไหมแต่ถ้าปลาเลี้ยงตั้งแต่เล็กอ่ะเขาก็จะคุ้นเคยนะฮะ ฉะนั้น จะทำอะไรต้องตัดสินใจดีๆก่อนทำ เพราะบางตัวอย่างที่เคยเลี้ยงมาเอาไม้น้ำไปยัดปุ๊บพี่ก็ดึงทิ้งเลยถอนทิ้ง คือมันไม่กินอ่ะแต่มันรำคาญมันก็ดึงเล่นดึงเล่นดึงทั้งตู้นะฮะ ฉะนั้นต้องดู บอกไม่ได้เหมือนกันว่า มันจะ work ไม่ work นะ ตอนนี้เราทดลองแล้วว่าบัวโอเคเดี๋ยวเราเอาบัวไทยกับบัวเปรูปลูกเพิ่มนะฮะให้ข้างหลังเป็นบัวไปเลยทั้งตู้ นะ คือเอาปลาออกไปตัวเดียวแล้วตู้มันดูนิ่งเลยอะ ตู้มันดูสงบเรียบร้อยมาก ว่ายกันเอื่อยๆ ยังไม่ค่อยกล้าอยากเอาช่อนจุดอินโดมาปล่อยนะครับแต่ว่ากลัวมันวุ่นวาย สรุปบิเซียกัดหรือว่าโลกัดวะเนี่ย ไอ้บิเซียนี่บางทีก็แสบๆนะ ว่าไป แล้วทำไมฉันต้องมานั่งเลี้ยงไอ้ออเนตตลอดเลยด้วยก็ไม่รู้ ออเนตตัวเก่า มีปัญหากระเบนตายไปใช่ป่ะ ก็มีคนให้ออเนตตัวนี้มาใหม่ ก็ตลกดี เหมือนมีชะตากรรมร่วมกัน นะครับ ก็ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอาไม้มาปลูกให้เป็นรากแช่น้ำอย่างเงี้ยจะช่วยดูดของเสียนะครับ ผมอยากบอกตรงๆเลยนะว่า มันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอกนะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายขนาดนั้นนะไอ้ไม้แช่น้ำแบบนี้นะฮะ คือถ้าอยากให้มันดูดของเสียได้เนี่ยมันต้องโอ้โหมันคงต้องปลูกจนแน่นแน่นเอียดอะนะครับไอ้แค่มาปลูก3ต้นแบบนี้คงไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อะนะฮะ คือเราก็ปลูกเอาสวยๆอะเนาะส่วนการเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยมันก็ควรจะต้องทำประจำอยู่แล้วอะนะฮะ คือไม่ควรแบบเมื่อก่อนเขาจะมีอินฟูเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยเอาไม้มาจิ้มอยู่ต้นเดียวแล้วบอกจะได้ลดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็คงไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะแค่ต้นเดียวมันจะไปทำอะไรได้วะถามจริง โอ้ย นะฮะ คืออย่างที่บอกอ่ะคือถ้าจะทำจริงมันต้องทำเยอะ แต่ถามว่าเอาจริงๆสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนน้ำอยู่ดีอ่ะ เปลี่ยนไปเถอะ ปลูกสวยๆนะ ปลูกสวยๆให้มันร่มลื่นมากกว่านะครับ มันดูดมันก็คงดูดได้ไม่หมดหรอกนะ แต่ก็โตดีเหมือนกันนะโตดีอยู่โตดีอยู่ ในเต็นคงเยอะอยู่อ่ะในตู้นะครับ ก็ควรจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำประจำ ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์อะไรอ่ะเนาะเพราะมันเป็นปลากินเนื้อนะครับ แล้วปลาใหญ่ด้วยทั้งตู้เลยเนี่ยไม่มีปลาเล็กเลยเนี่ย คือผมก็เอามาปลูกสวยๆไว้งั้นแหละไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้กะว่าโอ้ยมันจะต้องดูด สารพิษ กองสารพิษอะไรไปได้หรอกนะฮะ แต่มีก็ร่มรื่นดีก็ช่วยได้นิดหน่อยนะครับแต่ก็อย่าลืม คือบางคนเวลาทำอะไรไปนี้แล้วปุ๊บ คือแบบเหมือนแบบ มีเป็นความเชื่อ ไม่วัด คิดแต่ว่าเชื่อไปแล้วว่าวันดีก็ทำไปแล้วก็ละเลยอะไร อีกบางอย่างนะที่ว่าทำกันประจำอะไรเงี้ยนะครับ ทั้งที่ว่าถ้าจริงๆมันควรจะต้องทำควบคู่ไปทุกอย่างนะฮะ เหมือนเชื่อว่าใส่ UV แล้วเดี๋ยวปลาไม่ป่วยซื้อปลามาไม่ต้องกักโรคอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะฮะมันก็ควรจะต้องกัก นะ ควรจะต้องกักมากกว่านะ อ๋ออันนี้ ระบบกรองตู้นี้นะครับ เป็นใยแก้วแล้วก็เป็นพวก moving bed นะแต่ตอนนี้ไม่ได้ให้หมุนแล้วนะ moving bed เอาใส่ถุงยัดยัดยัด แล้วก็มีเป็นเซรามิกริง สังเกตดูนะผมจะไม่เคยใช้หินพัมมิดในระบบกรองเลยนะครับไม่ใช้เลยเด็ดขาดนะฮะใช้เซรามิกริงดีกว่าเยอะนะครับ หินพัมมิดถ้าเลี้ยงปลาใหญ่แบบนี้นะฮะในอนาคต ด้วยความที่มันรูพุนสูงนะฮะมันจะตันด้วยตัวของมันเองนะฮะแล้วก็เกิดไนเตรตสะสม จน pH ดาวเยอะๆเลยอันนี้คือโดนมากับตัวเองนะฮะ สมัยเลี้ยงปลามังกรเงิน ก็งง เฮ้ยเอาล้อตาตัดมาปล่อย ตัวใหญ่นะ มันไม่ได้โดนอะไรกัดตายนะแต่ล้อตาตัดตาฝ้าเว้ย พอเอาที่จุ่มวัด pH โอ้โห pH ร่วงไนเตรตสูงนะฮะอ้าวเราก็เปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ทำไมไนเตรตสูง อ๋อเป็นที่พัมมิด มันจะเป็น เหมือนเมือกน้ำตาลนะครับขึ้นมาคุม เราต้องเอาไปถูถูถูออก ถูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ถูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่แป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ตันแป๊บแป๊บก็ตันนะฮะ หรือเซรามิกที่ผมใช้ก็ไม่ได้เป็นเซรามิกแพงนะที่เปลี่ยนมาก็เซรามิก ซื้อร้านอาฟางบ้าง ร้านคิงฟานะครับ อย่างนั้นก็ได้นะฮะไม่ได้แพงอะไร เอาที่มันไม่ดูแล้วมันแข็งๆไม่ป่น ซื้อร้านไทยอควาเรียมอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ แบบที่เป็นกระสอบเลยอ่ะ ปลาใหญ่มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะฮะจริงๆแบบนั้นผมก็เอาไปใส่กองตู้ว่ายน้ำก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรอ่ะนะ ก็ใช้อยู่อ่ะ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น นะฮะ รูมันไม่ตันไงคือมันดีแล้วก็ตอนนี้ใช้หินดาวตู้อื่นอยู่ใช่ไหมตู้นี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นหินดาวเหมือนกันนะ เพราะพวกพัมมิดนี่รูละเอียดเกินแล้วพอมันตันปุ๊บก็อย่างที่บอก มันหมักหมมเกิดไนเตรต pH ร่วง เปลี่ยนน้ำอาทิตย์หนึ่ง เปลี่ยนแบบเยอะมากอ่ะ คือจริงๆมันไม่ควรจะต้องเปลี่ยนแบบนั้นนะครับ นั่นแหละนะ เพราะ moving bed ลองแล้วไม่ค่อย work ระบบกรองข้าง moving bed ไม่ work ลองแล้ว ใช้มาตั้งหลายปี ไม่ค่อย work ล้างยาก สุดท้ายตะกอนก็ไปหมักอยู่ข้างล่างอยู่ดีแล้วพอตอนเราจะเปลี่ยนน้ำปุ๊บ เราต้องมานั่งตัก moving bed ทิ้งพอเปลี่ยนเป็นไอหินดาวหรือว่าเป็นเซรามิกอย่างนี้เนาะ เราเอาสายยางลงไปซวบข้างล่างเลยนะแล้วก็เปิดอีกสายยางหนึ่งดูดสายหนึ่งเติมสายหนึ่งนะฮะแป๊บเดียวก็ล้างได้แล้วนะ ถ้า moving bed โอ้โหเสียเวลา เพราะบางทีเราดูดไป moving bed แม่งหลุดไอ้ตะแกรงมาติด น้ำดูดไม่ออกพอไปขยับตะแกรงไอ้ที่เรากันไม่ให้ moving bed ดูดลงท่อ moving bed แม่งก็เข้าไปคา อุ้ยวุ่นวายนะฮะ คือบางอย่างออกแบบมาก็ไม่ได้ว่าดีเสมอไปนะฮะ ไอตอนแรกคิดว่าไอหินดาวติงตองติงตองเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะ work เฮ้ย work กว่าที่คิดว่ะ เอาสรุปบิเซียกัดว่ะ เข้าใจผิดว่าโรวาน่ากัดมาตลอดเลยเนี่ยเอาอีหาบิเซียแม่ง กัดหางเขาดีว่าไอเวน เดี๋ยวโดนไล่ออกจากบ้าน <laughs> เดี๋ยวโดนไล่ออกจากบ้านอีกตัว นิสัย จริงๆเลย นะ แล้วที่ใช้เป็นเซรามิกนะครับแล้วก็เป็นพวกหินดาวเนี่ยบางทีมันก็เป็น buffer ให้ไม่ให้ pH มันร่วงเกิดมีเหตุไนเตรตสูงเกินผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะปรับไว้ให้หน่อยนะไม่ร่วงเยอะ เกินไปนะฮะ เพราะปลาใหญ่ของเสียเยอะบางทีมัน ลืมให้อาหารหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยให้อาหารเยอะ ไนเตรตก็อาจจะขึ้น เป็นไปได้ อาหารปลากินไม่หมด อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไปแงบเขา เลี้ยงเสือตอดีกว่าเพราะเสือตอกินเม็ดตัวเก่าเราไป กินจนท้องแตกตาย2 ตัวแล้วนะเสือตอกินเม็ดกินจนท้องแตกตายเชื่อมันเลย เลิกเลี้ยงรวมกับปลาชัคเกอร์ไอเสือตอตัวแรก กินเม็ดเก่งแล้วชอบกินอาหารปลาชัคเกอร์โอ้โหกินแล้วท้องอืด เลยพยายามไม่เลี้ยงปลาเสือตอร่วมกับปลาชัคเกอร์ อ้าวพออีกตัว เหมือนกัน พอกินเม็ดเก่งปุ๊บเอาละ คือตอนแรกมันจะกินแต่เม็ดอะโรวาน่านะพวกเสือตอพอมันรู้ว่ามันกินได้เรื่อยๆนะมันก็จะไปกินนู่นกินนี่กินนั่นนะ เราก็ลืมไปว่าอย่าเอาไปรวมกับพวกปลาไอ้นี่ พอรวมแล้ว ทุกทีนะฮะ ก็เวลาใส่กองนะครับเซรามิกผมว่าดีกว่าพัมมิดนะพัมมิดอย่างที่บอก ถ้าตู้ที่ปลาเยอะๆอะไรเงี้ย ผมว่ามีปัญหา มันตันได้นะครับเซรามิกมันยังเอามาเขย่าเขย่าออกง่ายพัมมิดนี่ พอมันเวลามันถึงอายุมันตันแล้วมันก็ ไม่ออกอะนะ ขนาดพัมมิดใหญ่นะไม่ใช่พัมมิดเล็กนะ พัมมิดใหญ่เลยนะก้อนเป้งๆเลยอะ คือจับขึ้นมารู้เลยว่ามันเป็นเมือกเกาะ เมือกน้ำตาลเกาะรอบ ถูถูถูกันเองเนี่ยน้ำออกมาเป็นน้ำตาลเลยนะครับเหมือนเวลาพวกกองฟองน้ำที่มันเต็มอ่ะ กองฟองน้ำที่เราบีบอ่ะ กองฟองน้ำอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นเลยนะฮะแต่เซรามิกใช้มาไม่เป็นนะ พอไอ้แบบนี้มันครอบไปอ่ะไอ้รูพุนข้างในมันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็กองไม่ได้เหมือนกันนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวนี้ไม่เคยใช้ใช้ดีคือรองใต้พื้นตู้ไม้น้ำกับรองกระถางต้นไม้ไม่เอามาใช้เป็นวัสดุกองเลยนะ ไม่ค่อย work ระยะยาวไม่ work หินพัมมิดนะครับ หินแมทริกเป็นไหมไม่เป็น ของซีเชม ไม่เป็นแต่ว่า ถ้าคิดดูว่าจะกองตู้ใหญ่ขนาดนี้ไปซื้อเซรามิกราคาธรรมดาก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คุ้มกว่านะครับ คือเราก็ต้องคิดถึงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ เอาไอ้ห่าแม่งโหดว่ะ เอาสรุป บิเซียกัดหมดเลยว่ะไม่ใช่อโรวาน่าไอเราก็นึกว่าอโรวาน่ากัด เค ดูชิบหาย เฮ้ย ไม่ได้มานั่งหน้าตู้แบบคือเราเวลาเราให้อาหารกับเปลี่ยนน้ำเราก็ให้เปลี่ยนน้ำใช่ไหม ให้อาหารเสร็จเราก็ไปทำอย่างอื่นใช่ไหม พอตู้มันไม่ต้องจัดอะไรเยอะไง อย่างดีก็ดูดกวดนิดหน่อย เราก็ไม่ได้มานั่งดูมันโอ้โห โหดว่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยนี่ถ้าไม่มาถ่ายคลิปก็ไม่รู้นะ เอาจริงๆ เพราะคือดูแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันไงมันเป็นปลาที่แบบ ถึกๆกันทั้งตู้อ่ะ สรุปโหด ไอทรอปิคอล การ์นี่กระจอกนะ เคยเกือบตายเพราะโดนปลาหงดูดจนขาวเลย เสร็จปุ๊บมันก็ไปกัดปลาหงฆ่าปลาหงไปแต่ปลาหง ไปตบมันออกมาปลาหงมันไม่ตายนะปลาหงก็ตัวใหญ่ๆเท่าๆกันนี่แหละ เอาคืนเอาคืน แต่บิเซียนี้โหดกว่าที่คิดไว้ เพราะปกติมันต้องลงไปนอนกับพื้นไม่ใช่เหรอวะทำไมมันมาว่ายไล่กัดเขาเนี่ย ปวดหัวเลยนะครับ เนี่ยกวนตีนเยอะๆเดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อคนอื่นเลย แม่ กวนประสาทนะเนี่ย โดนจับกดน้ำ เฮ้ย กัดเขาทำไมเนี่ย อันนี้ตู้รวมปลาไม่มีคนเอานะฮะ เป็นตู้ที่ไม่ได้เอาตังค์ไปซื้อมาเลยสักตัวนะจริงๆแล้วเนี่ยตู้เนี้ย คืออันนี้ก็คนไม่มีเวลาดูแลอันนี้เขาจะไปเลี้ยงอันตั้มตอนนั้นเขาก็เลยให้มา ไอ้นั่นเขาจะไปเลี้ยงบาก้ามั้งเขาเลยให้มาบิเซีย มีตั้งใจซื้อคือไอ้ปลาชัคเกอร์ปลาดูตะไคร่นี่แหละนะฮะที่เหลือนี่มี เพื่อนเพื่อนฝูงให้กันมา เพื่อนฝูงลูกค้าอะไรเงี้ยให้มาหมดเลยเพราะเขาจะไปเลี้ยงอันตั้มเขาเลยให้มา ทีนี้เพื่อนไม่มีเวลาดูแล ส่วนนี้เขาจะไปเลี้ยงอะไรไม่รู้เลี้ยงบาก้าเลี้ยงอะไรไม่รู้นั่นแหละเขาก็เลยให้มา เป็นตู้ที่ไม่ได้ต้องออกตังเองนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเลี้ยงไอ้นี่แหละเลี้ยงอะโรวาน่าจุดออสเตรเลียนะเพียงแต่มัน ก็ถึงแก่วาระนะครับครบอายุมันครบอายุไข มันอายุสั้นกว่าพวกปลามังกรเอเชียกับปลามังกรอเมริกาใต้เหมือนกันนะตอนแรกก็ไม่รู้ พอไปดู lifespan มันอ้าวมันสั้นกว่าเว้ย ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ดุว่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆไปกัดเขาทำไมเนี่ย นิสัยไม่ดีเว้ย เดี๋ยวได้โดนไล่ออกจากบ้านอีกตัวนะครับ เดี๋ยวจะโดนไล่ออกจากบ้านอีกตัว กัดสะเละเลยเนี่ย เราก็นึกว่ามังกรกัดนะเนี่ยอ้าวไม่ใช่เว้ย โอ้โห กินก็กินเยอะด้วยนะ กินทั้งอาหารเม็ดกุ้งให้พวกนี้กินมันก็ไปแย่งเขากินนะอาหารเม็ดมันก็กินมากกว่าชาวบ้านเขานะยังมาไล่กัดชาวบ้านอีกโอ้โหสุดยอด นิสัยนะครับ เดี๋ยวจะได้โดนไล่ออกจากบ้านอีกตัวนะ คือให้อยู่กันดีๆไม่อยู่นะพวกนี้ ชอบ โดนไล่ออกจากบ้าน นิสัย ต้นไม้นี่ผูกลวดเอาไว้นะครับแล้วก็ผูกกับตะแกรงด้านข้างตู้นะ อันนี้ไฟขาวฟ้าธรรมดาเลยนะครับหลอดไฟใต้น้ำ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะ คือปลาอะโรวาน่าทองเนี่ยไฟอะไรก็สวยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อไฟอะไรให้มันมากมาย ขอให้มันออกขาวๆพอ สวยหมดนะฮะ อะโรวาน่าทองเลี้ยงง่ายนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับปลาที่ได้มาแหละถ้าปลามันสวยเลี้ยงไงก็สวยนะอะโรวาน่าทอง ไม่ต้องไปนั่งแทนผลพวกอะโรวาน่าแดงนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้น นะ สงสัยจะได้เอาไปหีตัวแล้วเนี่ย ไล่กัด พูดไม่ทันขาดคำเอาแล้วเอาแล้ว อย่ามายุ่งกับ ตัวโปรดเรา เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเสือตอดีกว่าครับ ชักรำคาญบิเซียแหละมาไล่กัดตัวอื่นอีก ประมาณนี้นะครับกับตู้ปลา riparium ตู้ปลามังกรนะเพราะเราไม่ได้ปลูก เราปลูกแต่ไม้ไอ้นี่เลย เราไม่ได้ปลูกไม้บกด้านบนนะ มันก็เป็นแนว riparium มันจะเป็น paludarium ก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำไอ้นี่เราปลูกแต่ไม้แช่น้ำอย่างเดียวนะครับ ก็จริงๆก็ตั้งใจจะปลูกแค่แช่น้ำอย่างเดียวแหละตู้นี้นะฮะให้มันลงมาเป็นรากสวยๆแบบนี้พอ นะอันนี้ตู้60นิ้วนะครับกว้าง30นิ้วสูง24นิ้ว ปลามังกรทองนะครับควรกว้าง30นิ้วนะ ปลามจะได้ว่ายสวยๆว่ายสะดวก24 24ไม่ควรนะครับติดพอโตเต็มที่แบบนี้มันจะว่ายไม่สะดวก จริงเลี้ยงปลามังกรควรกว้าง30นิ้วทุกใบ คือสุดท้ายอ่ะคือถ้าเรากะเลี้ยงเขาจนแก่จนโตโอ้ย อะไรวะ ตกใจหมด คือถ้าเราจะเลี้ยงเขาจนเจริญเติบโตเต็มที่อ่ะควรกว้าง30นิ้วนะฮะ จะดีที่สุดนะครับ คือเราต้องมีที่แหละนะถ้าเราจะเลี้ยงปลาแบบนี้นะครับ ดีกว่า24นิ้วว่ายแล้วยังติดเลยสงสารมันเวลามันกลับตัวพอ30นิ้วเนี่ยมันว่ายสวยๆเลยนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะกับการเลี้ยงปลามังกรนะ ของข้าพเจ้านะครับ ตัวนี้กินเม็ดนะครับกินเม็ด ตอนนี้กินกุ้งแห้งกับเม็ด กุ้งแห้งแบบกุ้งฟิตอายอ่ะนะครับ ดีอยู่ดีอยู่ นะครับใช้ดีอยู่นะฮะ โอเควันนี้เรามาลากันเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ